สวัสดีครับผม สวัสดีครับ เปิดตัวด้วยเฟอร์รารี่เลยนะฮะ คันนี้แม่งสุดยอด นะ two-tone นะฮะ ขาวดำนะ วันนี้อยู่ที่ Land Bike นะฮะ นี่เปิดตัวด้วยรถสปอร์ตเลยนะเฟอร์รารี่นะฮะ ตอนนี้อยู่ที่ Land Bike นะ มาดูจักรยานมาอัปเดตจักรยาน รอบเดือนเดือนอะไรเอ่ย เดือน กันยายน นะฮะ ตอนนี้ประมาณอยู่กลางเดือนนะฮะ มีรถเข้ามาใหม่เมื่อประมาณกลางเดือนเนี้ยเอ้ยกลาง week นี้นะฮะ วันนี้เลยมาอัปเดตให้สมาชิกชมนะฮะ นี่นะฮะ สามารถมาดูได้นะนี่ KHH นะฮะ สวยนะของอเมริกานะฮะ ตอนนี้มีรถไฟฟ้าเข้ามาเยอะเลยครับ เพราะว่าที่เนี่ย ได้รับความนิยมนะฮะ อันนี้อะไร สวยเนาะนี่ดูนี่ฮะ ดูแบรนด์เขานะฮะบรูโน่นะฮะ เนี่ย บีนะฮะ สวยนะ ป้าย แล้วก็เนี่ยเสือภูเขานะฮะ นี่ อันนี้คือหน้าร้านนะฮะ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาอัปเดตรถทั่ว ๆ ไปนะ รถหลาย ๆ แบบนะ แล้วเดี๋ยวผมจะค่อยเจาะ มีสมาชิกหลายท่านนะฮะ ถามถึงรถแม่บ้านนะ เดี๋ยวผมจะพาชมนะ แต่คลิปนี้นะ ชมรถทั่ว ๆ ไปก่อน หลายแบบหลายสไตล์นะฮะ ก็คือทั้งรถพับ รถแม่บ้าน นี่เทิร์นหรืออะไรเงี้ย ที่จอดอยู่หน้าร้านเนี่ยมีรถไฟฟ้านะฮะ รถไฟฟ้าเริ่มต้น 7,000 บาท นะ อยู่ตรงนี้ แล้วก็รถพับ รถพับเนี่ยได้รับความนิยมนะฮะตอนนี้เพราะว่า จากการที่ประโยชน์ของการใช้งานของมันนะฮะ ก็คือว่าสามารถพับ ใส่รถไปปั่นกับครอบครัวได้นะฮะ แฟตไบค์ก็มีนี่นะฮะ อันนี้คือหน้าร้านเขานะ อยู่ที่ พุทธมณฑลสาย6นะฮะ ตรงนี้เนี่ยรถสาย6เนี่ยที่เลี้ยวเข้าไปตรงนี้คือสาย6วัดไร่ขิงอ่ะพูดง่ายๆวัดไร่ขิงฝั่งที่ออกไปนี้คือถนนไปนครชัยศรีนะฮะออกไปบรมราชชนนีนี่คือถนนบรมราชชนนีนะฮะอันนี้คือเข้ามาจากข้างในก็คือมาจากปิ่นเกล้าพระปิ่นเกล้าสาย1สาย2สาย3สาย4สาย5ตรงนี้คือปากทางสาย6นะฮะเลียบเข้ามาตรงเลียบตรงเนี้ย เนี่ยนะฮะสาย6ที่รถเลี้ยวเข้าไปเนี่ยที่เห็นเนี่ยรถเลี้ยวเข้าไปเนี่ยก็คือไปวัดไร่ขิงแล้วกัน จะอยู่หัวมุมเลยนะฮะ ก็คือมาจอดรถอย่างเงี้ยเขาก็จอดรถกันหน้าร้านอย่างเงี้ยเรียงๆกันไปแล้วก็ มาขนจักรยานได้นะฮะ ก็จะมีลูกค้ามาดูนะฮะหลายคนเนาะ ใครที่ชอบจักรยานนะฮะรักจักรยานเนี่ย มาดูได้นะฮะมาดูก่อนนะเอาไม่เอาว่ากันอีกทีหนึ่ง นะมินิเนี่ยดูดิ คันนี้สวยอะ มินิก็คือมีรถหลายแบบนะฮะหลายสไตล์เนาะ เนี่ยที่เห็นจอดนี้ก็รถพับ นะฮะ ก็มีลูกค้าหลายท่านนะฮะเข้ามาดูกันนะ ชอบก็เอาไปไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะฮะนี่มาสวยๆงั้นเลยว่าเรโน นี่ เรโนนี่รถฝรั่งเศสนะฮะคันนี้แต่ง โอ้คันนี้แบบ คันนี้แต่งซะเรโนนะ ดูดิ
คันนี้สวย
ใส่ใช่สวยมาก โอ้ยไม่เคยเห็นเรโนแบบนี้เลยนะฮะ
คันนี้สวย
โอ้สเปคสูงมากนะ
ใช่
ดู เบาหวิวเลยอะ
เล็กดีด้วย
ฮะ
ผมหันไปเห็นนะเนี่ย
ใช่ดูดิ ยางทางเรียบด้วย ยางสลีปเร็วนะฮะ
น่าจะเป็นไอ้กระโหลกพวงป่ะ กระโหลกสวยมาก
อ๋อไม่กวงฮะไม่กวง
แต่กระโหลกสวยมากเลย
โอ้โห มาถ่ายเป็นปีแล้วเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกนะ เรโนเนี่ย
เรโนคันนี้สวย
วะ
นะ451ป่ะเนี่ย
ใช่ โอ้โหสวยเฟืองลั่นด้วย
สวยมาก คันนี้สวยมาก
หนวดแล้วมินิคันนู้นก็สวยมินิคูเป้คันนู้นคันเขียวนะ
ใช่ใช่
โอ้โห
โอ้โตโยคันนี้สวย
สวยนะ เรโน โอ้โห เจ้าของเก่านี่แต่งมาได้สุดสวิงลิงโก้จริง มือสองนะฮะมือสองจากต่างประเทศนะฮะ นี่นะฮะก็จะเห็นรถ แม่บ้านนะฮะทางนี้มีเยอะนี่ทางนี้ก็มี ดาวฮอนก็มีนะฮะรถอเมริกา ดาวฮอนก็คือรถพับที่ ชื่อพอสมควรเลยนะฮะชื่อดังดังกระชอนนะ <laughs> ดังกระชอน นะ แต่ถ้าเกิดใครอยากได้รถที่แบบว่าเนี่ยโลเวอร์ของอังกฤษนะฮะเนี่ยรถพับ เฟียสนะฮะ แล้วก็มินิเลอะไรเรโนอะไรเงี้ยมันก็มีนะฮะเนี่ยสวยๆอย่างเงี้ย เนาะหลุยส์กานัวของแคนาดานะฮะ ก็มีหลายคันเนาะ นี่นะฮะ อันนี้เป็นมินิเวโร่เนาะเป็นรถมินินะหมอบมินิไม่ได้พับนะฮะพับไม่ได้ แล้วก็นี่ โอ้โหสเปคดีๆงั้นเลยเดี๋ยวนี้ นี่อะไรเนี่ย Next Style Next Tie อะไรเงี้ย นี่นะฮะใครอยากได้รถแบบเนี้ย จัวจัว นะ แล้วก็มีรถแม่บ้านนะฮะเนี่ย มีคนอยากให้ผมถ่ายรถแม่บ้านชอบนะผมเอาไปปั่นหลายคันแล้วนะฮะ ก็คือชอบมาก อยากให้ผมทำคลิปรถแม่บ้านเดี๋ยวผมแยกให้คลิปหนึ่งเลยดีกว่าเนาะเป็นรถแม่บ้าน จัดให้นะที่ Land Bike เพราะรถแม่บ้านที่นี่เขาเฉลี่ยแล้วนะพูดตรงๆมันเริ่มต้นที่ประมาณ 2,000 กว่าบาท 2,500 2,600 2,700 แล้วก็ถ้าเฟรมอลูหรืออะไรเงี้ยก็ไปจบที่ประมาณ 3,000 นิดๆนะฮะ 3,500 ถ้าสเปคสูงๆหน่อยนะดีๆหน่อยเขาแต่งให้ก็ประมาณ 3,700 แค่นั้นเองนะฮะ แต่เริ่มต้นเนี่ยเฟรมเหล็กหรือเฟรมทั่วไปเนี่ยก็ประมาณ 2,500 2,700 เอง แล้วถ้าเกิดเอาหลายคันนะตั้งแต่ 5 คันขึ้นไปเขามีราคาส่งอีกนะ ก็คือเอาไปขายได้หรือ มีใครอยากได้เพื่อนๆรวมกันหลายๆคนเนี่ยเอา 5 คันขึ้นไปเนี่ยเขาคิดถูกมากนะฮะ บางที1,000 กว่าบาทเอง 1,800 1,900 เองนะฮะ รถแม่บ้านเนี่ยนะสเปคก็ครบอย่างเงี้ยของญี่ปุ่นนะ เนี่ยยังมีอีกเยอะเลยนะกอง กองให้ทำอีกเยอะเลยนะบางทีพ่อค้าก็มาหาเอาแถวนี้นะฮะ คือเอาเป็นกองอย่างเงี้ยถ้าเป็นกองอย่างเงี้ยเขาอาจจะคิดแค่พันกว่าบาทเอง นะฮะ นี่นะฮะคือที่เนี่ยหลากหลายมาก ถ้าใครชอบผมว่าถ้าใครอยากได้เนี่ยมาดูที่เนี่ยผมว่าหลากหลายหลากหลายจริงๆเนาะ เนี่ยเสือหมอบเสือภูเขาก็มีนะฮะไฮบริด ถ้าเป็นเสือภูเขาเขาจะอยู่มุมนู้นเสือหมอบนะเสือหมอบเขาจะอยู่ฝั่งนู้น นะฮะอันเนี้ยแฮนด์ผีเสื้อก็มีเนี่ยเทคเนี่ยเนาะ เห็นแล้วชอบเลยเนาะ
ผมว่าเห็น
ผมว่ามันไปต่อได้นะ
ใช่
ผมว่าคันเนี้ย
ตอนแรกผมมองเป็นแบบ เนี่ย
เนี่ย
คือถ้าเกิดไม่ใช่ดาคอนผมก็ไม่มองอะ
ดาวความมันเยอะแล้วใช่ไหม
ใช่ไม่ถ้าเกิดไม่ใช่ดาคอนก็ไม่ค่อยได้สนใจเท่าไหร่
ผมว่ามันไปต่อได้ ไปต่อหมายความว่าถ้าเราไปขี่แล้วสวยมีคนขอซื้อ <laughs> ผมว่าได้นะ
ล้อโอเคครับล้อ
อาจจะทำรายได้ให้เรานะ สนับสนุนนะฮะ คือจริงๆจักรยานแต่ถ้าเกิดเห็นสวยนะ ถ้าเห็นที่นี่สวยแล้วเอาไปนะแล้วถ้าเกิดมีไปปั่นแล้วมีใครเห็นแล้วบอกว่าอยากได้เนี่ย ผมว่ายกให้เขาไปเลยได้นะ ขอค่ารถ
คันนี้ 9 speed ด้วย
สัก1,000นะแล้วเราค่อยไปหาใหม่เนาะ
ได้ครับ
บางคนเขาไม่อยากมาที่นี่นะเขาเห็นแล้วเขาชอบเขาเอาเลย
ครับ
ถ้ามาที่นี่เขาต้องเลือก
เนี่ยผมอาจจะโดนด้วยคันนี้
นะ
<laughs> อาจจะโดนด้วย
ผมว่าได้นะ สมมุติว่ามีคนมาขอซื้อผมเราอย่างเราสมมุติเราซื้อมา10,000เนี่ยเอาผมขอ11,000แล้วกันคือไม่ต้องเดินทางมา เนาะ
อันนี้ไม่ได้ถ่ายใช่ไหม
ฮะโอ้ถ่ายอยู่เลย <laughs> ฮะ
<laughs>
ตามสบายเลยนะฮะ
เจอตัวนู้นแบบไม่แรงบ้างไหม
ฮะ ตัวไหน
เอสเคสอะ
KS ใช่ไหม
เคสอะเจอแบบไม่แรงเลยเจอที่ไหนบ้าง
ฮะ
เจอที่ไหนบ้างป่ะ
ตัวนี้หายากนะ
ผมเห็นในงาน TOT ราคาแรงอยู่
นี่มันพับตวัดหรือเปล่า เหมือนกับข้างหลังมันอ๋อพับข้างอ๋อไม่ได้ตวัดไม่รู้ว่าเหมือนตวัดเหมือนบอมตันเนาะเห็นเดือยหลังมัน
ครับข้าง
คือบางทีแล้วแต่ที่เนาะเขาขายกันแล้วแต่เนาะแล้วแต่แต่ละจุดว่าเขาจะบวกกันเท่าไหร่เนาะ
ครับไอ้นี่ข้างในกระโหลกกวง
ถ้ากระโหลกกวงมันจะ เอานิ้ว
แต่อันนี้มันใส่แกงกระโหลกกวงนะแต่น่าจะเป็นกระโหลกเหลี่ยมมั้งไม่รู้
มันจะเอานิ้วแหย่ได้
ใช่ใช่
ถ้ากวงอ่ะมันแหย่เลยใช่
ปกติคุณเอานิ้วแหย่แล้วล่ะ <laughs>
<laughs> เอานิ้ว
คุณที่เจอกระโหลกกวงไม่ได้เลยนะ
ผมชอบเอานิ้วแหย่เข้าไป จะได้รู้ว่ามันกวงจริง <laughs> อ่ะ นี่อันนี้เสือภูเขานะเสือภูเขาก็มีนะ แคนนอนเดลอะไรพวกเนี้ย
นี่ของผมนี่ครับนี่
ลองดูนะ นี่
ได้ไปแล้วครับ
อันนี้ของลูกค้านะฮะเขาจัดไปแล้วขออนุญาตถ่ายรถให้เขาดูนะ นี่
รถสวยๆทั้งนั้นครับพี่
คือ เอาแต่เสียงนะไม่เอาหน้าเนาะ
ครับ
<laughs> นะฮะได้ยินเสียงนะฮะใครไปเจอที่ไหนนะ ขอซื้อได้นะ <laughs> คุณกี่เป็นนักปั่นนะฮะ
ผมหาอยากได้มานาน
เบอร์โยเนาะอันนี้ตอนมันตั้งคุณเคยเห็นมันตั้งไหมมันพลิกกลับมาตั้งได้นะ
เคยครับแม่ตั้งกัน
ใช่มันพับคอแล้วมันตั้งได้เลยนะตั้งอย่างนี้ได้เลย เขาให้ที่ล็อกด้วยเหรอหรือไงเนี่ย
ให้มาเลยครับผมต้องไปขุดเอา ไปขุดดอกใหม่
<laughs> ไอ้เนี่ยนะ
ครับ
มันไม่ใช่ล็อกรหัสใช่ไหม
ใช่ครับต้องไปแกะดอก
คืออันนี้เขาให้เลยใช่ไหม
ให้เลย
อ๋อโอเคเลย
ไม่เอาพี่เขาก็ตัด
<laughs> เดี๋ยวเขาไปหาช่างขุดกุญแจเนาะ นี่นะฮะ
สภาพคันนี้ผมว่า90เลย
แล้วก็พับ พับตรงนี้ได้ด้วยเดี๋ยวเขาจะล้างให้เนาะ
ไม่ฮะผมว่าต้องเอาไปทำเอง ผมซื้อไปแบบนี้เลย
นักทำด้วย โอเคเลย
ไม่ฮะผมซื้อแบบนี้เลยผมไม่ทำเอง
อ๋อแล้วคุณไปทำเอง
ถ้าเกิดพี่ก็ทำพี่ก็จะไม่ได้ขายราคานี้
โอ้ยก็ดีนะ ถ้าไปอย่างนี้เนาะ โอ้โหเนี่ยใครสนใจอย่างนี้ยังมีหลายคันนะมาลองเลือกดูนะฮะ
3 คันนะ
มีหลายคันอยู่นะมาเลือกเอาถ้าใครทำเป็นนะผมว่าคุ้มนะเอาไปอย่างนี้เลยเนาะ แล้วไปทำเอาผมว่าคุ้มคุ้มคุ้มอย่างแรงอ่ะคุ้มมากเลย
แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้ทำอะไรเยอะนะผมรวมๆแล้วก็ดูว่าน่าจะไปล้างแล้วก็
โอ้
น่าจะล้างอย่างเดียวแหละ
นะ จักรยานมันไม่ใช่รถยนต์มีทั้งหม้อนะมีทั้งเครื่องนะอันนี้มันก็มีแค่ปั่นชุดขับนิดเดียวตั้งนิดเดียว
ครับ น่าจะล้างอย่างเดียวฮะไม่มีอะไร
แล้วของของเขาได้คุณภาพนะ
ครับ
คือบางทีซื้อพวกเนี้ย พวกอะไรนะลูกปืนลูกอะไรเนี่ยมันใช้ได้อีกนานเลยเนาะ
ครับครับ
เขาใช้แบริ่งใช้อะไรพวกเนี้ยเนาะ
แต่คันนี้สภาพเหมือนไม่ได้ตากแดดเลย
ใช่ใช่ โอ้โหนี่ถ้าได้ขัดหน่อยนะ
ครับ
อู้ นะครับ
ครับ
หาเลือกกันก่อนนะฮะเลือกก่อน มาดูนะฮะ นี่นะฮะ ก็ข้างในนี้ก็ยังมีอีกนะเมื่อกี้ผมพวกเสือหมอบเดี๋ยวผมลืมข้ามตรงนี้ไป เอาเสือหมอบเนี่ยเสือหมอบตรงนี้เขามีเยอะนะฮะก็คือเสือหมอบที่อยู่แถวๆนี้ เป็นเสือหมอบวินเทจก็นั่นนี่ touring เลยนะมีโครงเหล็กให้ด้วย ใครที่หารถ touring นะมองได้ นี่นะฮะข้างในเนี่ยเสือหมอบทั้งนั้นเลย นะฮะเนี่ยมีตะแกรงเหล็กให้ด้วยไหม นี่นะฮะ เดี๋ยวชี้เชิญเลยครับ <laughs> อันนี้จัดเสือหมอบใช่ไหมฮะ นี่นะฮะ ก็คือตรงเนี้ยเขาจะมีเยอะนะฮะก็คือเสือหมอบเนี่ยไม่ใช่น้อยนะ มามันเป็นโซนนะฮะเป็นโซนแบบว่า อย่างเงี้ยอย่างนี้ก็จะเป็นเสือหมอบขายเป็นคันๆนะ ไอโซนที่เราดูตอนต้นคลิปอาจจะขายเป็นราคาส่งนะฮะคือเหมากองทีละ 5-6 คันได้เลย เนาะ รถไฟฟ้า อันนี้ก็จะเป็นไฮบริดเสือภูเขานะ เนี่ย ก็มีอีกเยอะเลยนะฮะยางแม็กซิสเลยนะ ดูนะ แผนอยู่เต็มเลยนะฮะ ตอนนี้มีหลากหลายนะบอมตันโอ้บอมตันก็มีนะฮะตรงนี้เนี่ยดาฮอนมิล แล้วก็บอมตันนะฮะ เนี่ย ผมว่าคือมาจับเอาแถวนี้ได้เยอะนะวันทัช จักรยานพับนะฮะ มีหมด นี่นะฮะจักรยานแม่บ้านทางนี้ก็มี คือตรงเนี้ย เรียกได้ว่ามาเป็นเหมือนเชียงกงเลยดูดิ เชียงกงจักรยานนะฮะ เนี่ยอย่างแม่บ้านเงี้ย เห็นไหม คือมันมี2ราคานะถ้าเกิดใครที่รู้จักช่างแล้วไปจ้างช่างทำแล้วก็ซื้อราคาถูกไปผมว่ามันคุ้ม นะซื้อหลายๆคันหรืออย่างเช่นพ่อค้าอย่างเงี้ยเขาซื้อไปขายต่อเนาะซื้อไปทำแล้วขายต่อก็คุ้มหรือใครที่ซื้อไปปั่นเองเนี่ยถ้ามีฝีมือหน่อยคือทำเป็น ไม่ซับซ้อนมากก็เอาไปตามสภาพอย่างเงี้ยไปทำเองก็จะถูกมากนะฮะ ส่วนถ้าใครแบบว่าอยากได้แบบปั่นได้เลย ก็ทำได้นะฮะก็ขอค่าแรงนิดหน่อยนะมีบวกค่าแรงค่าอะไรที่เราต้องเปลี่ยนต้องซ่อมไป แต่ไม่แพงมากนะฮะไม่ได้แบบว่าราคาดุถึงขนาดว่าโอ้โหบวกอีกครึ่งหนึ่งหรือ อีก2เท่าไม่ใช่ขนาดนั้นนะฮะก็1,000 กว่าบาท 2,000 กว่าบาทนะฮะ นี่นะฮะฝั่งนี้ก็เป็นแม่บ้านนะฮะ
ในบ้านสวยมากตรงนี้
ไอ้พวกนี้ทำยังพี่หรือว่า
เบื้องต้นเนี่ยตัวนี้ผมให้เขาทำให้เรียบร้อยแล้วแต่ว่าแค่ว่าต้องมาประกอบใหม่เลยครับ
ไปประกอบ แฮนด์ประกอบอะไร
ให้เขาล้างขัดทำความสะอาดตั้งลงตั้งล้ออะไรเรียบร้อยแล้ว
โอ้โหเล็กน้อยเองนะ
แค่ว่ามาเนี่ยผมก็ใส่ตะกร้าใส่นั่นใหม่แค่นั้นแล้วก็เช็คอีกนิดๆหน่อยๆแค่นั้นแหละใส่ไฟ
นิดหน่อยแค่นั้นเอง
ว่าเขารื้อไฟรื้ออะไรมาครับอุปกรณ์มีครบครับ
นี่นะฮะ
ครับ ใหม่กิ๊บเลย
ถ้าอย่างนี้ก็ถูก
ถ้าอย่างนี้ก็ถ้าราคาหน้าร้านก็เหมือนที่แล้วก็คือ 3,300 3,300พร้อมส่ง
3,000 กว่าบาทเอง พร้อมส่งด้วย
ครับ3,300ที่พร้อมส่งให้
ต่างจังหวัดนะทั่วไทยเลย
ต่างจังหวัดนี่ครับใช่ครับทั่วไทยเลย 3,300 3,300ส่งให้ฟรีครับตัวนี้ครับ
โอ้ นี่นะฮะ โอ้เดี๋ยวผมมาจัดให้เลยตรงนี้
ครับแต่ถ้ามาที่ร้านก็คิด2,000ปลายๆให้ครับ
เฟรมอลูเนาะ
เฟรมเหล็กเฟรมเหล็กตัวนี้เฟรมเหล็กแล้วก็มีตะกร้าสแตนเลสให้ไฟพวกไฟ
เฟรมเหล็ก
auto ไฟอะไรมีให้ครบ
โอ้โห
เหมือนอย่างนั้นมีเกียร์มีไฟอะไรใส่ให้ครบเลยครับครับ
ส่งให้เลย
ครับส่งทั่วประเทศให้ 3,300 ครับผม
ถึงหน้าบ้านเลยนะฮะ โอ้โห ขอบอกนะฮะค่าส่งเนี่ยประมาณ500 ถึง 800นะ
ประมาณ 500ครับประมาณพอส่งได้อยู่ประมาณ500
ไม่ใช่ถูกๆนะฮะ
ครับ
ถ้าเกิดส่งกันเนาะเนี่ยตะกร้าเตรียมมาปึ๊บเลยเติมเลยนะฮะ แล้วรถไฟฟ้านะฮะรถไฟฟ้าเนี่ยดูดิเข้ามาเยอะมาก ช่วงนี้เน้นรถไฟฟ้าด้วยเนาะ
เพราะว่าน้ำมันแพงอ่ะก็เลย
นะ
คนกำลังนิยมเลย
ฮะ นี่นะฮะ มาจองไว้ได้นะพี่เนาะจริงๆมาดูแล้วจองไว้ก็ได้เนาะ
ครับได้ครับผมได้ทุกอย่าง
เพราะว่า รถไฟฟ้ามันต้องใช้มันไม่เหมือนรถพวกนี้มัน
ใช่มันต้องเช็คอะไรหลายอย่างไงมันเช็ค
ต้องเช็คแบตเช็คสาย จอนี้สวยนะเนี่ย
เออ
โอ้โหนี่ จอให้มาอย่าง
จอสวยอยู่
เทพเลยอะ โอ้โหน่าขายเนาะน่าขายสายพานด้วยนะ
นี่สายพานนี่
โอ้โห เยี่ยมจริงนี่นะฮะ มาดูได้นะผมว่าน่ามาดูนะ เปิดทุกวันนะฮะวันธรรมดาก็เปิดนะถึง2 ทุ่มนะถึงทุ่มหนึ่งถึง6 โมงแล้วแต่นะฮะถ้าเกิดลูกค้ามีก็เปิดอยู่นะฮะไม่ได้ปิดนะไม่ได้ปิดกับ นี่นะเทิร์นพวกนี้นี่ของใหม่นะ อันนี้แค่ช่วงนี้ฝนตกนะฮะ ถูกละอองฝนนิดหน่อยนะแต่จริงๆรถใหม่นะ เดี๋ยวเขาขัดให้อ่ะไม่ต้องกลัว นะขัดให้เหมือนใหม่เลย นะถ้าใครชอบอย่างนี้นะชอบมารื้อค้นผมว่าโอเคเลย เนาะ BMX ก็มี นี่นะฮะ ว้าว บางทีอาจจะมีเพชรซ่อนอยู่ในตมนะเขาเรียก <laughs> เนี่ยอย่างเช่นคันเนี้ย โอ้โหสาย BMX มาเห็นนะไม่ต้องห่วงเลยนะ ดูดิ สักขนาดนี้ อ๋อ อ่ะก็เดี๋ยวผมไปเจาะให้นะผมไปเจาะรถแม่บ้านเจาะรถเป็นชุดๆไปเนาะ แล้วแต่นะฮะอันนี้ผมมาอัปเดตให้ชมก่อนนะเป็นภาพรวมแต่ถ้าเกิดใครอยากมาก็ มาดูเลยนะไม่ต้องรอคลิปอื่นนะที่เป็นเจาะบางคนนะอันนี้ผมถ่ายภาพรวมให้ดูเฉยๆว่ามีแม่บงแม่บ้านมีอะไรบ้างนะ แต่ว่า ใครอยากได้ก็มาหรือว่าจะรอคลิปผมก็ได้นะผมลงทุกสัปดาห์นะฮะ นะผมลงให้ทุกสัปดาห์สัปดาห์ละ1คลิปเนาะก็จะ แยกเป็น รถนู่นรถนี่บางทีรถแม่บ้านคลิปหนึ่งรถ3ล้อรถไฟฟ้ารถอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็แล้วแต่นะฮะ ว่าจะดูไหนแต่ถ้าเกิดดูภาพรวมเนี่ยผมมาอัปเดตให้ทีหนึ่งนะก็คือเดือนละคลิปพอ นะ ลงอัปเดตบ่อยๆก็เดี๋ยวจะเบื่อนะฮะเดี๋ยวจะเบื่อกัน เนาะผมจะมาอัปเดตให้ดู อาทิตย์เดือนละอาทิตย์ไอ้ไม่ใช่ดิ เดือนละครั้งนะเป็นคลิปรวมอย่างนี้แหละอัปเดต จักรยานเนาะ แต่ว่าสุดแล้วแต่ก็มาดูนะฮะหรือว่าโทรมาสอบถามเขา นะ เพราะว่าผมจะให้เบอร์โทร แผนที่และคำอธิบายใต้คลิปอะไรเนี่ยอยู่ที่ใต้คลิปผมหมดแล้วนะคราวนี้อยากได้งบประมาณแค่ไหน อย่างเช่นอยากได้รถไฟฟ้างบประมาณสัก 8,000 น่ะ ลองทักมาคุยกับเขานะฮะมีทั้งเฟซมีทั้งไลน์มีทั้งเบอร์โทรทักมาคุยก่อนแล้วเดี๋ยวเขาถ่ายรูปส่งให้ดู ว่าตอนนี้มีแบบนี้แบบนี้แบบนี้อยากได้แบบไหนนะฮะแล้วเขาส่งด้วยนะ ส่วนใหญ่จะฟรีส่งนะฮะส่งฟรี นี่นะ ไปถ่ายหลายที่นะฮะแล้วแต่ว่าใครชอบที่ไหนนะก็ลองเลือกกันดูนะฮะ เอาตาม ความชอบใจเลยนะผมไม่ได้บังคับว่าจะต้องเอาที่ไหนนะฮะแต่ว่าผมพยายามจะมาอัปเดตให้ชมว่าที่ไหนมีบางทีอาจจะเจอแบบ ที่ต้องการ นะฮะตอนเจอที่ต้องการปุ๊บก็ อาจจะ มาดูนะฮะ นี่มันเป็นรถลากเลยเนี่ย มีรถเด็กเลยเนี่ย นะ ติดกับจักรยานนะฮะกลายเป็นรถลาก โอ้แจ๋วอะ โอเคครับ แล้วเดี๋ยวไปดูคลิปต่อไปนะฮะสัปดาห์หน้านะก็ดูผมจะลงให้สัปดาห์ละคลิปนะฮะ ของ Land Bike นะก็คอยดูกันนะฮะ สบายๆ
บ้านมา